ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาวิธีการใช้ Sonoff เป็นสวิตช์สองทางควบคุม สอง จุดมาฝากนะครับ เราสามารถใช้วิธีแบบนี้กับการควบคุม สอง บ้านระหว่างบ้านได้เลย แต่ว่าทั้ง สอง บ้านจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สวิตช์ Sonoff จะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งคู่นะครับ สามารถประยุกต์ได้ข้ามบ้านก็ได้ หรือบ้านหลังเดียวกันก็ได้นะครับ ปกติแล้ววิธีนี้เอาไว้ตอบโจทย์กรณีที่อากงอาม่าใช้งานก็เราสามารถติดป้ายว่าเป็นสวิตช์หลังบ้าน สวิตช์ชั้นหนึ่ง สวิตช์หน้าบ้านแบบนี้นะครับ เวลาเขาเปิดปิดหลังบ้านถ้ามีสวิตช์อีกหลายๆจุดนะครับ เขาก็จะทำงานไปพร้อมๆกัน เช่นกรณีที่เราเปิดไฟหลังบ้านนะครับ แบบนี้สวิตช์หลังบ้านก็จะเปิดไปด้วยนะครับ วิธีนี้คือการใช้ซีนนั่นเองนะครับ กรณีนี้ถ้าเกิดเราพ่วงกับอีกบ้านหนึ่งนะครับ บ้านนั้นก็จะเปิดสวิตช์เช่นเดียวกัน แล้วปิดที่บ้านนู้น บ้านนี้ก็จะปิดสวิตช์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมใช้ไฟชั้นหนึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวนี้นั่นเองนะครับ มีสามปุ่มนะ ตัวนี้เป็นไฟหลังบ้าน ผมตั้งชื่อเป็นไฟหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พอปิด ตัวนี้ก็จะปิดไปด้วยนะครับ พอเปิด ตัวนี้ก็จะเปิดไปด้วย เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าผมปิดไฟหลังบ้านตัวนี้ ตัวนี้ก็จะปิดไปด้วย ตัวนี้เป็นสวิตช์หนึ่งปุ่มนะครับ ที่อยู่ที่หลังบ้านจริงๆเลยนะ สังเกตดูง่ายๆปุ่มตัวนี้นะครับ ปิดไปแล้ว เปิดนะครับ วิธีทำก็คือผมใช้วิธีการสร้างซีนนะครับ บอกว่าถ้าเกิดเราเปิดปุ่มสวิตช์สามนะครับ ไฟหลังบ้านของสวิตช์สามตัวนี้นะครับ แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือเขาจะไปเปิดไฟหลังบ้านด้วยนะครับ การใช้ซีนแบบนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ ก็คือถ้าเราเปิดไฟหลังบ้านที่จุดนี้ จุดที่เป็นอยู่หลังบ้านก็จะเปิดไปด้วย แล้วถ้าเกิดปิดจุดนี้ จุดหลังบ้านก็จะปิดไปด้วย ถ้าเกิดเดินไปหลังบ้าน แล้วไปปิดไฟที่จุดนั้น จุดนี้ก็จะปิดไปด้วย ถ้าเกิดเดินไปหลังบ้านเปิดไฟที่จุดตรงนั้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเปิดไปด้วยนั่นเองนะครับ เป็นสี่กรณีนะ หลังจากนั้นก็คุณจะได้สมมุติว่าคุณเดินไปหลังบ้านนะครับ แล้วก็ไปปิดไฟหลังบ้าน ตัวนี้ก็จะปิดไปด้วย ถ้าเปิดไฟหลังบ้าน ตัวนี้ก็จะเปิดไปด้วย นะครับ มันก็สะดวกดี จุดหลังบ้านปกติเราก็ใช้ Sonoff อยู่แล้วนะครับ พอเราเพิ่ม สวิตช์ Sonoff ที่ตรงนี้ ผมก็ให้ตัวนี้เป็นไฟชั้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟหน้าบ้าน ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะครับ เราสามารถพ่วงกันกับสวิตช์ตัวอื่นๆได้นะครับ เนื่องจากว่าสวิตช์ Sonoff ไม่สามารถพ่วงข้ามรุ่นกันได้ เราก็จำเป็นจะต้องสร้างซีนเพื่อให้เขาทำงานตามกันแบบนี้ จริงๆก็เร็วดีนะ นี่นะครับ แบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดต้องการสั่งงานด้วย Google ก็แค่ตั้งชื่อเป็นไฟหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำงานแล้ว โอเค Google ปิดไฟหลังบ้าน
รับทราบกำลังปิดไฟหลังบ้าน
ประมาณนี้นะครับ โอเค Google เปิดไฟหลังบ้าน
โอเค กำลังเปิดไฟหลังบ้าน
เปิดแล้วครับ ทั้งตัวนี้ก็ชื่อไฟหลังบ้าน แล้วก็ตัวนี้ก็ชื่อไฟหลังบ้าน แต่ว่าเป็นสวิตช์ลำดับที่สาม ของ Sonoff ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เป็นไอเดียการใช้งานแบบประยุกต์สำหรับคนที่ใช้ Sonoff นะครับ ถ้าเกิดมีสาย N ผมก็แนะนำ Sonoff เนื่องจากว่าทำงานได้ดีกว่า แล้วก็ระบบนิ่งกว่านะครับ ไม่ต้องคร่อม C นะ แต่หากจำเป็นจะต้องใช้แบบที่ไม่มี N ก็มันก็จำเป็นนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ครับ เอามาฝากเผื่อเป็น ไอเดียนะครับสำหรับคนที่จำเป็นจริงๆนะ สามารถพ่วงแบบนี้กับ สวิตช์ Sonoff ได้เลยนะครับ หากมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ